สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive แล้วก็ Facebook.com/bigglive บอกนะครับ วันนี้ IT Tips กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แน่นอนว่า เห็นมือถือเครื่องนี้มันก็คือ Realme GT Master Edition ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้หลายคนก็คงสังเกตว่าเฮ้ยแบตเตอรี่อ่ะมันอยู่ที่ 89% นะครับ แต่ผมเสียบชาร์จเข้าไป ทีเนี้ย มันจะต้องมีคำถามหนึ่งว่า เฮ้ยทำไมชาร์จอยู่ดีมือถือเหมือนชาร์จไฟไม่เข้าในเวลากลางคืน วันนี้เราจะมาเฉลยกันนะครับว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องตอนนี้มันมีฟีเจอร์ชื่อว่าระบบการ ถนอมแบตเตอรี่ในเวลากลางคืนนั่นเองครับ และมันทำงานอย่างไร กดที่ตรงไหน ผลดีมีอย่างไรบ้างนะครับ เราไม่พูดถึงผลเสียแล้วกันเพราะว่าในผู้ผลิตก็ให้มาแล้วก็เราพูดแต่ผลดีของเขาไปเลย ส่วนผลเสียคุณก็แค่ปิดมันเท่านั้นนะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย เหตุที่ยกมือถือ Realme มานะครับ เพราะว่าฟีเจอร์นี้ก็มีทั้ง Oppo Realme และหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ซึ่งจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเลื่อนไปที่ แบตเตอรี่ พอเลื่อนไปที่แบตเตอรี่เสร็จนะครับ มันจะมีในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมีบอกว่า นี่ครับ การชาร์จไฟตรงนี้ครับ ก็คือว่า ถ้าเราเปิดอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเรียนรู้ว่าเราใช้งานอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดการเสื่อมได้รวดเร็วนะครับ มันก็จะมีการทั้ง 1 ลดความเร็วการชาร์จลงนะครับ 2 มันก็อาจจะมีการควบคุมพลังงานก็คือไม่ยอมให้จ่ายไฟเข้าไปที่ 80% นะครับแบตเตอรี่เนี่ยพอมันถึง 80% เนี่ยมันจะไม่ยอมให้จ่ายไฟนะครับ แต่ทั้งหมดนั้นจะเป็นการเรียนรู้การใช้งานนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกราฟต่างๆ ทีเนี้ยพอหลายคนเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เอ้าอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นเจ้าประจำในการที่ชอบในเรื่องของแบตเตอรี่บ่อยๆ นั่นก็คือ iPhone นั่นเองครับ และ iPhone เนี่ย มันตั้งค่าตรงไหน ส่วน Samsung นะครับ ยังทำไม่ได้ทำได้เฉพาะแค่แท็บเล็ตเท่านั้นนะครับสำหรับ iPhone นั้นนี่ครับ สามารถเข้าไปที่ แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ เลื่อนไปที่แบตเตอรี่หัวข้อนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่แบตเตอรี่ Health หรือสุขภาพนะครับ ปุ๊บ มันจะมีหัวข้อสุดท้ายนะครับ ชื่อว่า Optimize Battery Charging นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าหัวข้อจะอยู่อันเดียวกันนะครับ ซึ่งผมแปลโดยตรงแล้วก็ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ คือแบตเตอรี่อ่ะมันจะมีการคำนวณว่าถ้าสมมุติว่าคุณชาร์จในเวลากลางคืน และเวลาที่ไม่เหมาะสมนะครับ มันจะล็อกไม่ให้แบตเตอรี่นั้นชาร์จไปที่ 100% นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเอา iPhone มาชาร์จไฟในเวลานี้นะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่เราถ่ายอยู่ครับก็คือ 3 ทุ่ม 25 นาทีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้า iPhone แบตเตอรี่อยู่ประมาณ 82% มันจะชาร์จไฟไม่เข้านั่นเองครับ ตีง่ายๆแบบนี้เลย ซึ่งการทำงานของทั้งสองระบบนี้ถือว่า มีประโยชน์นะครับ ก็คือไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว แต่ก็มีผลเสียก็คือบางคนรีบอะทำยังไงคำตอบถ้าสมมุติว่าคุณรีบในการ จะ ชาร์จมือถือนะครับ สมมุติว่าเอ้ยตื่นมา 6-7 โมงอะไรเงี้ย คุณก็มีวิธีก็คือลองปิดฟีเจอร์นี้ดูก่อนนะครับ แต่มันจะสามารถเลือกเปิดปิดได้ว่าจะเปิดแล้วจะปิดแล้วพรุ่งนี้เปิดใหม่ หรือว่าจะเปิดตลอดไปเลย หรือจะปิดไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเธอทำได้ทั้ง 2 เครื่องเลย ดังนั้นเนี่ยก็เลือกกันเองนะครับว่าฟีเจอร์นี้ คุณจะเลือกใช้อย่างไรให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณนั่นเองครับสำหรับ IT Tips วันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/biglive ครับ